เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เอาไผมากแบบนี้นะครับเด้อเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
CY096
CY096 ใบหลอดครบนะครับพี่น้องเด้อรับประกันท้องนะครับเป็นวัวที่ตัวใหญ่มาก
รับประกันให้ลูกแดงครับ
ๆรับประกันให้ลูกแดงพร้อมนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ บ่แดงสีเอาขึ้นครับบ่แดง
ก่อนบัวแดงเอามาขึ้นครับพี่น้องครับเอาผสมพอนอกฮอส137ครับผม ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับเมื่อนี้กะสิพาพี่พาน้องมาเปิด ราคางัวกลางทุ่งนาคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับมีหลายโตเด้อครับพี่น้องครับ มีถึง งัวสาวน้อยงัวท้องนี่แหละครับพี่น้องครับแล้วก็รับประกันท้องนะครับเด้อนี่จังโตใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับเอาก็มีหลายตัวด้วยครับพี่น้องแต่ว่าผมขออนุญาตเริ่มจากตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ หมูอยู่ทางพุ่นนี่ก็เหลืออีกหลายอยู่ด้วยครับพี่น้องครับ มีตัวใดถือตัวใดแพงตัวใดน่าสนนะครับก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งในคลิปนี้เอาก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับพี่น้องครับบ่รอช้าครับพี่น้องก็ไปพูดคุยกับทางเจ้าของวัวกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผมเกียร์ครับกฤษณะฟาร์มครับ
นี่นะครับพี่น้องครับอันนี้พิกัดที่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านหมักแซวครับ ตำบลหวายครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
เอาครับผมเอาบลอซ่าครับมื้อนี้เห็นว่ามาให้พี่ให้น้องนี่ ผู้ใดมักบดๆนะครับพี่น้องหัวโล้นธรรมชาตินะครับเด้อเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับเนาะอยู่ไก่ก็มูนะครับเอางัวตัวนี้นี่เป็นงัวท้องใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ใบ ผสมกับยุน้ำผมนี่นะครับใบหลอดเนาะตัวนี้ใส่ไอ้ KF31 นะครับพี่น้องครับนี่แหละ KF31 อันนี้ในกำหนดคลอดนี่ตรงนี้เป็น24 กรกฎาคมนะครับแต่ว่า มันเลยกำหนดมาแล้ว อันนี้เป็นในใบนี่เขียนในผสมครั้งแรกนะครับจริงๆเราผสมครั้งที่2นะพี่เนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งกันว่าตัวนี้เพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับ ผสมครั้งที่2นี่เพิ่นบ่ได้เขียนไว้ในใบไหมครับพี่น้องครับ หัวโลนธรรมชาติจุดเด่นเลยนะครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นงัวที่โบดดีนะครับพี่น้องเด้อใครอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะนี่
เดือนหน้าออกแน่นอนครับ
เดือนหน้าออกแน่นอนครับพี่น้องนี่เต็มๆใหญ่ๆนี่ครับพี่น้องสูงนี่ก็450ได้เด้อครับเด้อนี่แหละหญ้าเขียวตะไนแล้วก็เล่มดีตะไนครับผมนี่เบิ่งพวงนมนะครับพี่น้องครับนี่
ไปกินน่องนุ่มลงแล้ว
นะครับเด้อพวงนมใหญ่เหรอครับพี่น้องครับ คิดว่าอีกประมาณจักเดือนหนึ่งนะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ นี่จะให้เบิ่งคักๆครับพี่น้องเบิ่งเงาหางพวงหางนะครับเนาะ นี่แหละใครอยากจะได้หัวโล้นธรรมชาติตัวใหญ่ๆนี่นะครับเนาะ เอามาเบิ่งกันว่าตัวนี้นี่พี่ไอเปิดห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้95ครับ
95,000นะครับพี่น้องครับใส่ KF31 นะครับพี่น้องครับ
ครับต่อรองได้ครับ
นี่ ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับนี่ เนาะถ้าให้เห็นชัดๆนี่แหละครับเอา ฝากเบอร์โทรศัพท์ครับวันนี้
ครับ062ครับ
ครับ
653 4875ครับ
4875นะครับพี่น้องครับเอาขอมาจับจองกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเดินวนให้ ชมอีกรอบๆนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ นี่รูปร่างหน้าตาหัวโล้นงามๆนี่ครับพี่น้องครับนี่ กะช่วงนี้กะหญ้าหลายเป็นพิเศษครับพี่น้องครับ เอาใครอยากจะได้กะเขามาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่อันนี้รับประกันอย่างนี้ครับนี่
รับประกันทุกอย่างครับ
ทุกอย่างนะครับพี่น้องครับเอาจะให้เห็นใกล้ๆอันนี้นมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
บอครับ
นี่กะเขามาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเด้อมีให้เลือกหลายตัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับเอาอันนี้ กะสิมีตัวที่เปิดราคาถูกกว่านี้ก็มีอยู่แม่นบ่พี่
มีครับมีครับ
เดี๋ยวจังไปเบิ่งกันข้างในเนาะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวต่อไปครับพี่น้องมานี่ก็เดินชมกลางทุ่งนาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับเด้อนี่หมู่นี่ก็เหลืออีกอยู่ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสิเปิดตัวไหนก้อนหมู่นะครับพี่น้องครับ ก็ บริเวณตรงนี้ก็กว้างเหมาะแก่การเลี้ยงวัวอย่างคักครับพี่น้องครับมีป่าหญ้าอย่างดีเลยล่ะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เอาลอดหัวลอดเท้าไปนี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้คืองัวไม่ได้ผูกเลยนะครับปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับพี่น้องเด้อ
บอ
เอาอยากจะได้ตัวใดนี่แหละเลี้ยงกันอยู่นี่แหละครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งราคาครับผม
ครับ
เอาตัวใดก่อนครับบัดนี้
นี่ละเอาตัวนี้ละ
เอาตัวนี้นะครับพี่น้องคิดว่าจะราคาจะบ่สูงนะครับเป็นตัวแม่ตัวนี้ท้องไว้ครับนี่
ท้องครับตัวนี้
ตัวนี้รับประกันท้องให้บ่ครับ
ตัวนี้บ่คำได้ตรวจครับตาหันทับที่เอาก็ตรวจให้ได้ครับตัวนี้
อ๋อแต่ว่าผสมแล้วมีใบอยู่แม่นบ่ครับ
ผสมอยู่กับนี่ครับ
อยู่นี่ใบนี่เป็นแฟ้มเลยนะครับผสมอยู่กับนี่แต่ว่าบ่ทันได้ตรวจท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับถ้าสิเอาก็ตรวจให้ครับ
หากเจ้าจะตรวจให้เด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้ผสมใส่กับKF31 คือกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่แหละ นี่นะครับเด้อเอาพี่ จูงลงมาเดินเดินให้เพิ่นเบิ่งนะครับผม นี่นะครับเราจะ ดูส้นสูงคร่าวๆครับพี่น้องครับ ส่วนสูงก็สิประมาณ130บวกเด้อครับพี่น้องเด้อ130บวกนะครับพี่น้องนี่แหละรูปร่างเป็นท้องที่ใดครับใส่ไปนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใด
ตัวนี้ถือข่มขืนนั่นแหละครับนี่
โอ้ตัวที่ถือข่มขืนนั่นวะครับนี่ท้อง
ครับเพิ่นเอาลูกมันไปแล้ว
ลูกนี่ไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ วันที่ผสม12พฤษภาปี64นะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละกำหนดคลอดกับกุมภา65นะครับพี่น้องครับลูกนี่ไปแล้วนะครับท้องที่2นะครับเด้อสูงประมาณ130เอาลูกตัวนั้นจำได้ว่าเป็นตัวแดงนี่เนาะ
ครับแดงโบดครับ
แดงแดงแดงงามอยู่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่ครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับนี่แหละจะท้ายให้เบิ้ง ส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ ส่วนท้ายส่วนหางนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ราคาห้องไว้เท่าไหร่ครับพี่
35,000ครับ
35นะครับพี่น้องครับใส่ KF31 ไว้เด้อครับเด้อนี่แหละก็หลายเดือนแล้วล่ะครับพี่น้องครับก็ ตรวจเอานะครับพี่น้องครับ นี่ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับมีให้ครับผม นี่นะครับ 35,000เอาใครสนใจกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ ประเดี๋ยวมาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องครับ ต่อไปที่เป็นตัวไหนราคาสิเท่าไหร่นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้ทรงเงาเงาทรงงามดีด้วยครับพี่น้องครับ นี่เนาะ เดี๋ยวไปนี่ก็เห็นแข้งขาดำบดนะครับพี่น้องครับสูงกับ400 150ได้แล้วล่ะครับพี่น้องตัวนี้เนาะ เอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อตัวนี้ผสมตัวไหนครับ
ตัวตรวจท้องแล้วเหรอครับตัวนี้เดี๋ยวผมบอกใบให้
ตัวนี้ประกันท้องให้นะครับเดี๋ยวมาเนี่ยว่าเป็นหนอกงัวผูพี่น้องเอ้ยตัวนี้
อัตราเศร้าแล้ว
อันตราซาวแล้วเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้เด้อ
นี่ครับ
ตัวนี้ใส่ เดี๋ยวนะครับให้เบิ้งใบกัน
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใส่SK668 Rocco นี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวสิRocco นี่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวว่ามันตื่นผมจักหน่อยครับพี่น้องมีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องครับ
ตาหูไว้หรอครับตานั้นผมมาปล่อยมัน
นี่แหละ นี่นะครับ ใครอยากจะได้นี่ยางคล่องแคล่วครับพี่น้องตัวนี้เป็นงัวทีลำตัวยาวด้วยครับพี่น้องครับจิ้มละบดดีนะครับพี่น้องนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับใครอยากจะได้มาเอาตัวนี้ ตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
75ครับ
75,000เด้อครับพี่น้องครับ บ่มีตำหนิที่เนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่มีตำหนิหยังครับ
ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าผมมันตื่นผมครับพี่น้อง
แม่สาว
75,000นี่เป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องนี่แหละจะให้เบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้75,000เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ผู้ใดอยากจะได้หุ่นแลนปานมาครับผมเอาปล่อยไปเลยครับ กะเขามาเบิ้งอยู่หน้าคอกเอาเด้อครับพี่น้องเด้อตัวงามอยู่ตัวยาวดีครับพี่น้องครับตัวนั้นเนาะ วันนี้มาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง ตัวต่อไปเอาแม่อะไรครับ
นี่แหละครับหงฟ้าผมนี่แหละ
โอ้หงฟ้านี่นะครับพี่น้องครับนี่
ครับ ตัวนี้หูอยู่ดอก
มาเบิ้ง ตัวนี้ผสมไปครับนี่
ฮะ
ตัวนี้ผสมไป
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วเด้อครับพี่น้องครับเอามาเบิ้งตัวนี้กันครับพี่น้องกับตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกคือกัน150ขึ้นคือกันนะครับตัวนี้เด้อนี่แหละเดี๋ยวให้เบิ้งส่วนท้ายกันครับพี่น้องครับนี่ เครื่องบดแบบนี้หางยาวๆพวงใหญ่ๆนี่แหละครับ
ครับตัวนี้ตรวจท้องแล้วครับ
ลาก ตัวนี้ก็ตรวจท้องแล้วเด้อครับพี่น้องเอาพุ่นละใบเอกสารอยู่เป็นแฟ้มพุ่นนะครับเด้อตัวใดครับผมท้อง
เดี๋ยวผมจะเอา
เอาใครอยากจะได้ก็มาเบิ้งเอาครับพี่น้องครับ
หงฟ้า
นี่ แข้งขาบดๆนี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ใส่ KF31 คือกันนะครับพี่น้องครับ KF31 นะครับเนาะ วันที่ผสม3พฤษภาคม64นะครับ เอากำหนดคลอดกับ6กุมภาปีหน้านะครับตัวนี้ตรวจท้องแล้วเนาะ
ครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วด้วยครับพี่น้องรับประกันท้องให้
โบดครับลูกงามครับลูกที่ว่าลูกเถอะคลิปแรกมาล่ะเพิ่นเอาไป
โอ้นี่นะครับ
3 เดือนได้เดือนละหมื่นลูกมัน
<laughs> นี่นะครับพี่น้องมาแล้วเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับเด้อนี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้อง นี่
หางลามงามครับตัวนี้
ตัวนี้หางยาวดีโค้งสร้างง่ายครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ เอาผู้ใดอยากจะได้นะครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ที่80,000ครับ
เปิดไว้ที่ 80,000 นะครับพี่น้องครับเอากะพูดคุยต่อรองกันเอาครับพี่น้องนี่ผู้ใดมักขาดำๆนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะยางวนเบื้องทางนี้นะครับเนาะ ให้เบื้องส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่แหละมักแบบนี้ก็มาเอาเด้อครับเด้อนี่ เอา นี่แหละครับ 80,000 ถ้วน 80 ถ้วนนะครับเด้อกะพิจารณาเบื้องเอาจากคลิปนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ ถ้าไม่แน่ใจไม่ชัดเจนก็ขอมาเบื้องอยู่หน้าคอกครับ นี่แหละนมซีเต่าบ่มีติงนะครับพี่น้องตัวนี้เนาะ เอามีให้พี่ให้น้องได้เลือกหลายอยู่ครับพี่น้องครับ ก็เปิดราคามานี่ก็มีแต่งัวทองนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอา นี่นะครับเนาะ
จอด
ตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง นี่นะครับกสิพายางมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ้งตัวนี้นะครับพี่น้องครับว่าตัวนี้ดิเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ตัวนี้งัวท้องบ่ครับนี่ งัวสาวอยู่
ตัวนี้บ่ครับท้องครับท้องครับลูกมันอยู่ในขอบคนละครับลูกมันเพิ่นซื้อไว้ไปแล้ว
เนี่ย โอ้นะครับพี่น้องลูกติดจองเลยนะครับเด้อ
ครับผม
อันนี้ผสมนี่ใส่พอใดครับ
ใส่อัน KF31 ครับ
KF31 คือเก่าเด้อครับอันนี้น่าจะเป็นทองที่2นะครับเนาะ
ครับผม
KF31 นะครับพี่น้องครับอันนี้มีใบมีหลอดให้ว่ามันทุกตัวแล้วครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ ผสม12พฤษภาคม64นะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างตัวนี้ครับพี่น้องครับ เอาส้นสูงกับ440บวกเลยนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อนี่แหละผิบหูดำนะครับพี่น้องเราจะให้เบิ่งไกลๆนะครับเนาะ คอขากีบเล็บเป็นยังไงครับพี่น้องครับเอานี่แหละด้านข้างด้านนี้นะครับ นี่นะครับด้านข้างก็ถือว่าเป็นหัวที่ขายาวครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ เบื้องท้ายยางไปน้ำครับตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้60ครับตัวนี้
60นะครับพี่น้องครับตัวนี้ไอ้ตัวท้องไหมครับนี่
ตัวละครับตัวนี้
อันนี้คืองวดประกันท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ท้องกับ KF31 นะครับเปิดไว้60นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบใดนะครับพี่น้องครับมาเลือกเอาครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนท้ายครับพี่น้องครับ
ครับ จอด
นี่แหละ ตัวนี้ทอง KF เด้อครับพี่น้องเด้อ KF31 ครับผม
จอด
นี่แหละจิ๋มนะครับพี่น้องนมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่แหละครับพ่วงหางก็ได้
งัวจับได้อยู่โตครับอันแก่เข้าออกเลยบาดนี้
ปล่อยเลยบัดนี้
ครับ
คุณครับเห็นบ่
งัวจับได้อยู่
ปล่อยก็สิปล่อยเล่นเล็บหญ้าอยู่แปลงหญ้านี่แหละครับกว้างๆนี่ครับพี่น้องครับเอา
ปล่อยแล้วเอาไป
ไปหาเล็บหญ้าบัดนี้ไป
ครับ
คุณบัดนี้ตัวต่อไปครับพี่น้องครับกะสิพายางไปเบิ้งนะครับพี่น้องครับ ย้อนขึ้นมาทางนี้พี่น้อง ต่อไปเอาตัวไหนครับตัวใหญ่เนี่ยบ่
ครับ
ตัวใหญ่แม่แดงนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย้อนมาเบิ้งตัวนี้อีกครับพี่น้องครับ ว่าตัวนี้นี่ ท้องปุ้งๆนี่
ตายเอาอยู่หันได้เหรอครับตัวนั้นมัน
ครับ ครับผมเอาตัวนี้นี่ท้องจักเดือนละครับนี่เนี่ย
ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาใบให้
นี่ใบอยู่ด้วยครับเด้อ นี่เดี๋ยวจังเบิ้งในใบกันนะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ นี่แหละครับ
นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่ KF68 นะครับพี่น้องครับนี่ใส่ KF68 นะครับเด้อ อันนี้ ผสมในวันที่26พฤศจิกายน63นะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับเดือนหน้านะครับพี่น้องวันที่7นะครับเด้อเอาใครอยากจะได้งัวอ่างใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องสีแดงเข้มเครื่องโบดครบนะครับพี่น้องครับ นี่แหละใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ สูงตัวนี้ก็สิเกิน145เด้อครับพี่น้องครับเอา นี่เนาะ รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับขอขาเด้อครับเด้อใครอยากจะได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้เด้อครับเดี๋ยวจะพาเบิ้ง ทางท้ายนะครับพี่น้องครับจังสิไปถามราคากันนะครับพี่น้องครับ เอาคุณ หางพังงึขอดไว้ดีเถอะบัดนี้พี่น้องเอานี่แผ่นหลังนะครับพี่น้องครับพวงหางพวงใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องอึ๊บยาวบ่ยาวนั่นเลยดี ขึ้นเสียงหางไว้ครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ นี่ด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อ นี่นะครับ มาเบิ่งกันว่าตัวนี้เพิ่นจะห้องจะเปิดไว้เท่าไหร่เด้อครับเด้อหนอกใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้ไอ้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ห้องไว้90ครับ
ตัวนี้ห้องไว้90เด้อครับพี่น้อง
ครับต่อรองได้
รับประกันท้องตรวจท้องแล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับต่อรองเอาครับพี่น้องใครอยากจะได้โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้นะครับเด้อ นี่นะครับ
ให้จังไปเบิ่งตัวนั้น
ก็มีอีกอยู่ในคอกอยู่บ่ครับ
ครับมีอยู่เดี๋ยวผมเอาออกมา
เดี๋ยวนะครับพี่น้องก็ยังมีอีกอยู่นะครับพี่น้องครับอยู่ในคอกนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้ห้องไว้ที่90นะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละรูปร่างด้านข้างครับพี่น้องครับ นี่ เอารอตัวที่อยู่ในคอกนะครับพี่น้องครับให้เพิ่นเอาออกมาข้างนอกกันเนาะ
เลยครับ
เอานี่นะครับพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับที่เพิ่งเอาออกมาจากคอกนะครับพี่น้องตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นวัวใหญ่ที่ใส่ยักษ์นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่นะครับเด้อตัวนี้ส้นสูงนี่เกือบ160นะครับพี่น้องอ๋อบ่ถึงกับเหลือหน่อยแล้วครับ
ครับ ผมว่า เป็น106เกียบ165ผมโลกสูง165เนาะ
160ขึ้นนั่นว่าครับเจ้าของงัวว่าเอานี่แหละครับพี่น้องตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละเงาหางกับย่างใหญ่ครับพี่น้องผู้ใดมักแบบนี้
ครับครับ หลังเปครับปูสาดได้ตัวนี้
นี่เด้อครับพี่น้องครับ แท่นหลังนี่แหละครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้เดี๋ยวถึงยางวุ้นให้เบิ่งก่อนครับพี่น้องครับว่าเพิ่นท้องพอใดนะครับพี่น้อง ใครอยากจะได้งัวสายเท้าโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับแล้วก็โตใหญ่เด้อครับเด้อมาเบิ่งกันว่าตัวนี้นี่ ท้องพอใดโอ้เบิ่งทางนี่พี่น้องเปเล็บเสพเลยครับเบิ่งท้องเบิ่งแผ่นหลังนี่ไหม
ครับ
มันคืออ้วนคักเถอะวะ
บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยเด้ครับจังสี
ตัว ก็ธรรมชาตินี่แม่นบ่ครับ
ครับห้ำก็บ่ได้กิน
โอ้เห็น
มันพันธุกรรมมันดีแล้วเลี้ยงอย่างไดก็บ่จ่อยนี่ครับพ่อนอกอย่างดีครับ
ครับผม อันนี้ผสมพอนอกนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ SG พ่อนอกเดี๋ยวเด้อ
อัน H137 ฮอต
ฮอต137แม่นบ่ครับ
ครับพ่อนอก
อันนี้ผสมฮอส137เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ใครอยากจะได้ อันนี้
ล่างข้างล่าสุด
ผสมครั้งล่าสุดวันที่28เดือนมีนาเด้อครับพี่น้องครับ ผสมฮอส137ว่าซั่นนะครับพี่น้องครับ
กำหนดขอบกับพฤศจิกา
เอา ผู้ใดอยากจะได้แบบนี้เด้อครับพี่น้องครับกำหนดข้อนี่พฤศจิกาเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเทียบเบื้องด้านข้างครับพี่น้องครับอันนี้ นี่เด้อไซส์ใหญ่ไซส์ยักษ์นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ใส่ใหญ่ใส่ยักษ์แบบนี้นี่นะครับเบื้องท้ายยางพี่น้อง เอาตัวนี้นี่ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 115,000ครับ
115,000นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้งัว
บ่ถือว่าแพงครับ
ใหญ่ใส่ยักษ์ครับพี่น้องครับผสมกับพอนอกเด้อครับเด้อ
ประกันท้องครับทุกอย่างเลยครับ
ประกันทองให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ ผุ่นหางเงาหางลำนี่ครับพี่น้องครับนั่นแหละเอาจะให้เบื้องด้านข้างแบบเต็มๆครับพี่น้องครับ เป็นวัวที่ตัวใหญ่นะครับได้เบื้องตัวจริงไกลๆครับพี่น้องครับ นี่ เห็นละ หางนี่กับบักใหญ่ครับพี่น้องนี่แม่แผ่นหลังแผ่นไทยนี่ไหมครับพี่น้อง ใหญ่บักคักครับพี่น้องนี่
เบิ่งบ่เบื่อครับ ตัวจังซี่
เอาด้านข้างด้านนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเนาะ พวก เรื่องพวกชีสนะครับพี่น้องครับหน่อยหลายส่วนไหนก็นี่แหละครับเบื้องเอาเด้อครับเด้อ นี่เอา จะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เห็นชัดๆครับพี่น้องครับถ่ายยางเป็นยังไงเนาะตัวนี้ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคลิปกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ครับรับประกันท้องนะครับเป็นวัวที่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ครับ รับประกันให้ลูกแดงครับ
ๆรับประกันให้ลูกแดงพร้อมนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ บ่แดงสีเอาขึ้นครับตัวบ่แดง
ก่อนบัวแดงเอามาขึ้นครับพี่น้องครับเอาผสมพอนอกฮอส137ครับผมใครอยากจะได้กะมาเอาครับ115,000ต่อรองเอาครับพี่น้อง นี่นะครับบัดนี้มีอีกบ่ครับที่เปิดราคาบัดนี้
มีเป็นลูกซี่ไหวครับ
ลูกซีไว้อยู่ในคอกกันบ่ครับ
อยู่ในคอก
ในคอกเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางเขาไปเบิ่งในคอกลูกซีไว้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับก่อนปิดคลิปเนาะไปพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันครับบัดนี้ เอาเนี่ยครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พาน้องมาเบิงอยู่ในคอกอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งตัวนี้เป็นลูก CY แล้วก็เป็นง้อลูกคอกนะครับเนาะ
ครับ
เอาใครอยากจะได้ ทายาท CY ไปตีเบอร์เป็นจด F1 ในเด้อครับพี่น้องตัวนี้ส่วนสูงก็จะประมาณ135ได้เด้อครับพี่น้องตัวนี้อันนี้ใบเกิดเขาเด้อครับเด้อใบหลอดก็
ถึง7 เดือนไปครับ
ยังครบอยู่ครับพี่น้อง วันกำหนดคลอดลูกเด้อครับพี่น้องครับอยู่ในใบนี่ก็28 ตุลาเด้อครับ63เดือนนี้ก็สิงหาล่ะ ไล่เอาเด้อครับพี่น้องเด้อจากเดือนแล้วครับนี่แหละรูปร่างหน้าตาเขานี่ก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับเด้อนี่แหละ ขีบหูขอบหูดำครับพี่น้องครับเอา
7 เดือนมีกำไร
งัว ครับผม งัวสาวนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้เอาพี่จูงไว้ไปทางพุ่นบัดนี้เดี๋ยวเบื้องข้างด้านนี้ครับผม
มีกำไรขา
นี่นะครับพี่น้องครับ ทายาท CY096 จิ๋มดำๆนมไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่แหละให้เบื้องไกลๆเลยครับผมนี่
รับประกันตำหนิทุกอย่างเลยล่ะครับตัวนี้
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเนาะ
สีก็เข้มครับ
นี่แหละ เนื้อหนังย่นๆผิวมันดีด้วยครับผิวแดงแดงกันถือว่าแดงดีอยู่ครับพี่น้องครับ
ครับ นะ
เอาตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ว่าไว้70ครับ
70,000นะครับพี่น้องครับเอาพ
ต่อรี่องได้ครับตัวนี้
น้อง ต่อรองได้ครับพี่น้องผู้ใดมี งบ 7-8 หมื่นอยู่นี่ก็สามารถได้งัวงามๆไปเลี้ยงได้เด้อครับพี่น้องเอาแต่ตอนมันน้อยๆนี่แหละพี่น้องครับ
ได้กันก็สิอยู่6หลัก6นี่ละตัวนี้
ก็
<laughs> ว่า
คือได้กันกับที่อยู่ใต้7อยู่ครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้แบบนี้
เอาไปตีเบอร์ครับ
แต่รอให้มันใหญ่ก็นี่ราคามัน ก็สิไปก็นี่ครับพี่น้องครับเอาไปตีเบอร์เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ไปวันนี้ครับตัวนี้
เอาไฟมากแบบนี้นะครับเด้อเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
CY096
CY096 ใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องเด้อเอา นี่แหละครับใครอยากได้เนาะนี่เบิ้งแผ่นหลังครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ เอามีอีกว่าครับบัดนี้
เบิดละครับ
เบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละสำหรับข้อของพี่กฤษณะนะครับพี่น้องครับก็มีงัวมาให้พี่น้องได้
ครับครับ ก็คือฮอด
รับชม
FC คุณบุญสู้ล่ะครับ
<laughs>
ก็เคยซื้อกันมาแบ่งปันกันครับเคยแบ่งปันกันก็คือฮอด FC คุณบุญสู้ล่ะครับ
ครับผม
จังไดก็ขอฝากกันกฤษณะฟาร์มน้ำนี้เด้อครับ
ครับผม
จังไดก็มาดูแลกันน้ำเบิ่งแง่งกันน้ำแน่ครับผมครับ
ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่คอกได้นะครับเด้อมีงัวหลากหลายขนาดหลากหลายราคาให้เลือกครับพี่น้องครับเอาก็ตามงบพี่น้องละมีแบบไหนนะครับก็มาเลือกเบิ่งเอาครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อก็ กดติดตามกดไลค์ไว้นะครับพี่น้องครับคุณชูมีงัวหม่องใดที่พ่อจะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ก็ติดไปหามาให้นะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ